ข้อที่สามมาพิจารณากัน ทำยังไงใครทำให้ครูดูได้บ้าง เอางี้ มองจากโจทย์ปุ๊บให้ cos เซตาเท่ากับ ลบสองส่วนสามและ cosec น้อยกว่าศูนย์จงหาค่าของ cot เซตา โจทย์ข้อนี้ถามเลยนะว่ารูปสามเหลี่ยมของเราไปตก quadrant ที่เท่าไหร่ รูปสามเหลี่ยมของเราสามเหลี่ยมมุมฉากของเราไปตก quadrant ที่เท่าไหร่ใครตอบได้เปิดไมค์เลยลูก
สามนะครับ
ตก quadrant ที่เท่าไหร่นะครับ
สาม
สามเพราะเพราะ
อืม
เพราะอะไรครับจือ
เพราะว่า เพราะว่าโคเซก มันเป็นส่วนกลับของไซน์
โคเซกเป็นส่วนกลับของไซน์ครับ
มีมีค่าน้อยกว่าศูนย์
มีค่าน้อยกว่าศูนย์ก็คือติดลบ
ใช่ครับ
ครับแล้วไงต่อครับ
คอสก็ติดลบเหมือนกันครับ
ค่า cos ก็ติดลบเหมือนกัน
เลยต้องตกไปอยู่ Quadrant ที่สาม
ก็เลยต้องไปตกอยู่ quadrant ที่สามเพราะว่ามุมชิดมันลบสองใช่ไหม
ครับผม
ใช่ป่ะลบมาอูเก่งมากตกอยู่ quadrant ที่สาม เพื่อนยังงงอยู่ไหมจือมองออกได้ยังไงเรายังมองไม่ออกเลย อ้าวคุณหนึ่งวาดไม่สวยละ เอ้ยไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่าน อ่ะ ไปตกอยู่ quadrant ที่สามเมื่อกี้ที่จืออธิบายว่า ถ้า ค่าไซน์เอาพิจารณา cosec น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหม cosec ตรงนี้ cosec ตรงนี้เป็นส่วนกลับของ ส่วนกลับของไซน์ใช่ไหมคะแล้วไซน์ติดลบก็มี quadrant ที่สาม ก่อนนะกับ quadrant ที่สี่ จริงๆมันมีสอง quadrant ที่น้อยกว่าศูนย์ก็คือมี quadrant ที่สามกับ quadrant ที่สี่นะคะแต่เรามาพิจารณาอีกเงื่อนไขหนึ่งคือ cos ติดลบถ้า cos ติดลบตรงนี้ลบสองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกสามอยู่ตรงนี้ มันจะตรงตาม concept เขาเลยเห็นปะ มันจะไปตรงเลยว่าอ้อ ลบอยู่ฝั่งนี้แต่ถ้าเป็น quadrant นี้ ค่า cos มันต้องเป็นบวกไงถ้าไปตก quadrant ที่สี่ cos มันต้องเป็นบวกใช่ไหมอไซน์แทน cos เห็นไหมแทน cos มันต้องเป็นบวกใช่ไหม แต่แต่มันก็เลยสรุปอะสรุปว่าเงื่อนไขสองข้อข้อที่หนึ่ง cos ซีตาเท่ากับลบสองส่วนสามก็มาตก quadrant ที่สามส่วน cosec เซตาน้อยกว่าศูนย์ก็มาตกอยู่ quadrant ที่สามดังนั้นรูปนี้ก็เลยสรุปว่ามันตกอยู่ quadrant ที่สาม โอเคนะคะพอตก quadrant ที่สามปุ๊บอ่ะเราได้ปุ๊บหนูก็หาทฤษฎีบทปิทาโกรัสเลยนะคะ จาก ทบจุด พีทาโกรัส พีทาโกรัส ครูหนึ่งเริ่มย่อแล้วเนี่ยเริ่มเขียน ทฤษฎีบทพีทาโกรัสอามา ก็กลายเป็นอะไรลูก แทนค่าแล้วนะสามกำลังสองเท่ากับ ลบสองกำลังสองบวกอีกด้านหนึ่งนะครูหนึ่งก็เอาเป็นด้านตรงข้ามแล้วกันข้ามกำลังสอง มุมเราอยู่ตรงนี้นะลูก มุมอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เก้าเท่ากับสี่ บวกข้ามกำลังสอง นะคะดังนั้นข้ามกำลังสองของเราก็จะเท่ากับเก้าลบสี่นะคะเท่ากับห้าแต่เราต้องการข้ามเดียว ข้ามกำลังเดียวก็ได้เท่ากับรูทห้า นะตรงนี้ได้รูทห้า ค่าไซน์ติดลบไหมลูก ข้ามติดลบไหมคะ อยู่ Quadrant ที่สามข้ามติดลบไหมเป็นลบ
ติดครับติดครับ ครับ
ติดลบ ติดลบยังไงค่าไซน์มันก็ติดลบอยู่แล้วนะคะดังนั้นลบ รูทมันต้องได้เป็นลบรูทห้า Quadrant ที่สามเป็นลบทั้งคู่นะคะ อ่ามาดูตรงนี้พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเราไปแทนค่า cot cot เซตาเท่ากับ cot เท่ากับ cos เซตาส่วนด้วยไซน์เซตาตอบเลยนะได้เท่าไหร่ลูก อ่ะตอบเลย
สองรูทห้าส่วนสอง
สองรูทห้า
สองรูทห้าส่วนห้า
สองรูทห้าส่วนห้าได้สอง รูทห้าส่วนด้วยห้า ได้สองรูทห้าส่วนด้วยห้านะคะ ทำไมถึงได้อย่างนี้เพื่อนงงแล้วไก่เพื่อนงงแล้ว ทำไมถึงได้สองรูทห้าส่วนห้า
เพราะว่า
อ่ะเพราะว่า
แทนมันจะได้ รูทห้าส่วนสองครับ
แทนมันได้รูทห้าส่วนสอง
คอตเป็นส่วนกลับของแทนก็จะจะได้คอตเท่ากับ เอ่อสองส่วนรูทห้าครับ
ก็จะได้สองส่วนห้า อ่ะโอเคได้สองส่วนรูทห้าแล้วหนูก็เลยเอารูทห้าคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเควิธีนั้นก็สามารถคิดได้ นะคะแบบนั้นก็คือคอตเท่ากับหนึ่งส่วนแทนใช่ไหมคะ อันนี้เมื่อกี้นะที่ที่เพื่อนอธิบายไปนะคะเป็นอย่างนี้คอตเนี่ยคอต เซตาเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยแทนเซตานะคะ ดังนั้นก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย เอ่ออะไรนะ รูทห้าลบรูทห้าส่วนด้วยลบสอง ถูกต้องไหมคะ ลบตัดลบไปลูกเป็นบวกแล้วนะคะก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้สองส่วนด้วยรูทห้าใช่ไหมคะแล้วหนูก็เอารูทห้าคูณทั้งเศษและส่วน หนูก็จะได้เป็นสองรูทห้าส่วนด้วยห้า อ่ะโอเคไหมที่มาของสองรูทห้าส่วนห้าใช่ไหม คราวนี้คุณหนึ่งจะบอกให้ฟังว่าคือ วิธีของคุณหนึ่งทำไมอยู่ๆคุณหนึ่งอ่ะใส่ ใส่ cos ส่วนไซน์ให้หนูดูเลยใช่ไหมเพราะ tan มันไซน์ส่วน cos ใช่ไหมคะ cot ก็ cos ส่วนไซน์ใช่ไหมคะครูจะพาหนูคิดลัดนะก็คือจะได้เท่ากับตรงนี้ใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวครูหนึ่งเปลี่ยนสีก่อน จะได้เท่ากับตัวนี้ cos หนูก็รู้แล้วว่าค่า cos มันคือลบ root สองนะค่า cos มันคือตัวนี้ นะคะก็ใส่ลงไปเลยลูกก็เป็นลบ เป็นลบ สองส่วนด้วยค่าไซน์หนูรู้ว่ามันอยู่ด้านนี้นะคะก็คือลบ รูทห้าทำไมคูณหนึ่งทำไมคูณหนึ่งใส่ลบสองส่วนลบรูทห้าเลยเพราะว่า cos มันก็ส่วนสาม ใช่ไหมลูก cos มันส่วนสามไซน์มันก็ส่วนสามใช่ไหมคะ มันส่วนเหมือนกันส่วนตัดส่วนส่วนหารส่วนหดไปนะคะ cos ส่วนไซน์เนี่ยมันจะได้ตัวนี้ cot มันจะได้ลบสองส่วนรูทห้าตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมลูกเอารูทห้าคูณทั้งเศษและส่วน นะคะก็จะได้ลบหารลบได้บวกก็จะได้เท่ากับสองรูทห้าส่วนห้า อันนี้อันนี้ คูณหนึ่งก็ก็คือวิธีคิดสองวิธีแต่ก็ได้คำตอบเหมือนกัน โอเคไหม ก็อยู่ที่ว่าเราเข้าใจวิธีไหนก็ทำได้เลยโอเค อ่ะมาข้อที่สี่ลูกไหนขยายให้ข้อที่สี่ใหญ่ๆซิ ข้อที่สี่ตก quadrant ไหน
สี่ไหมครับ
สี่ไหมครับเจือทำไมถึงได้สี่ลูกอ่ะอธิบายมา
ครับ เพราะว่าค่า cos เป็นบวกครับครูค่า cos มากกว่าศูนย์
ค่า cos เป็นบวกเนี่ยจะตก quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่
ที่หนึ่งกับ สี่ แต่ค่า
ใช่มันจะตก
cot cot
ค่า cos เป็นบวกเนี่ยมันจะได้ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่ใช่ไหมลูก
ครับ
แต่
ค่า cot
แต่ว่า
มันเป็นลบมันเป็นค่า cot คือส่วนกลับของ tan
ขอบมัน cot มันเป็นลบ cot theta เนี่ยติดลบอ่ะเพื่อนพูดตรงนี้นะเมื่อกี้พิจารณา cos มากกว่าศูนย์ก่อน พอ cos มากกว่าศูนย์เนี่ยมันไปตก quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วหนูมาพิจารณา cot cot เป็นส่วนกลับของ tan tan ติดลบ ก็เลยไปตก quadrant ที่
สี่ครับผม
ตกก็ตก quadrant ที่สี่ถ้า tan ติดลบมันไปตก quadrant นี้อีก quadrant หนึ่งนะ เข้าใจถ้า tan ถ้าสมมติว่าเพื่อนบอกว่าเอ้ยหนูไม่พิจารณา
ครับ
cos ก่อนได้ไหมครูหนูพิจารณาค่า cot ก่อนได้ไหมได้ นะ คิดพิจารณาพิจารณาค่า cot ตรงนี้ก่อนได้ไหมได้หนูก็มองว่าเอ้ย cot เป็นลบถ้า cot เซตาเป็นลบ cot เป็นส่วนกลับของ tan แล้วด้านที่ tan เป็นลบเอ้ยไม่ใช่พูดด้าน เอ่อใช้คำว่า quadrant ที่ tan เป็นลบ ก็จะมีอยู่สอง quadrant ก็คือ quadrant ที่สองกับ quadrant ที่สี่อ่านะพิจารณานะ เสร็จข้อที่สองไปพิจารณาว่า cos มากกว่าศูนย์เหมือนที่จือพิจารณาก็คือถ้าพิจารณา cos มากกว่าศูนย์ก็ตก quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สองเห็นไหมลูกเอ้ยพูดผิด quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่ใช่ไหมดังนั้น ความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นทั้งสองกรณีก็คือ quadrant ที่สี่ ก็เลยใช้สามเหลี่ยมมุมฉากที่อยู่ใน quadrant ที่สี่ แค่นั้นเองก็จบแล้วเก่งมาก อ่าวาดรูปก่อน อ่ะโอเค มุมฉากครูไม่สวยเลย อ่ะ บวกให้จือไปนะเนี่ยนักเรียนเริ่มเริ่มเริ่มได้แล้วว่าชอบชอบนะค่อยๆพิจารณานะแล้วหนูก็จะได้นะพอเสร็จแล้วหนูใส่ค่า cot cot มัน cos ส่วนไซน์ใช่ไหม ใช่ไหม cot มันเมื่อกี้คุณหนึ่งให้ให้เทคนิคไปแล้ว cot คือ cos ส่วนไซน์หนูไม่ต้องไปกลับ cos ส่วนไซน์แสดงว่า cos cos คือชิดมุม มันเป็นลบข้างล่างเพราะเราไปตก quadrant ที่สี่แล้วนะมันก็จะได้ลบห้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ห้าส่วนด้วยลบหนึ่งก็จะได้ลบห้าเพราะมันตก quadrant ที่สี่แสดงว่ามุมประชิด มุมประชิดต้องเป็นบวกตรงนี้ โอเคนะลูกมุมประชิดคือห้าตรงนี้ต้องเป็นบวก โอเคไหมลูกและลบหนึ่งเป็น อยู่ตานี้เพราะว่าเราสรุปแล้วว่าสามเหลี่ยมของเราเนี่ยมาตก quadrant ที่สี่ดังนั้นค่า cos ตรงนี้ต้องเป็นบวก เห็นไหมคะแล้วก็ส่วนด้วยลบหนึ่งเพราะว่า cot เซตาเมื่อกี้โจทย์สั่งว่ามันเท่ากับลบห้าใช่ไหมดังนั้นเราต้องรู้ว่าตัวล่างหรือตัวบนมันเป็นลบ นะคะได้ลบห้าเหมือนเดิมนะ ดังนั้นได้ลบหนึ่งแล้ว โอเค ตรงนี้ได้ไหม ใส่ค่าให้ถูกเมื่อกี้เสร็จแล้วหนูไปหาพีทาโกรัสใช้พีทาโกรัสหาลูก มาไปพีทาโกรัสนะ จาก พีทาโกรัส จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส จะได้เป็นอ่ะใครพาทำบวกให้หนึ่งคะแนนอ่ะพาหาพีทาโกรัสหน่อยดิ เปิดไมค์เลยค่ะ ขอคนเดียว
ได้รูทยี่สิบหก
ได้ root ยี่สิบหกดิวใช่ไหมลูกอ่ะดิวได้ root ยี่สิบหกมาได้ยังไงดิวอธิบายมาลูก
สี่ยกกำลังสองเท่ากับห้ายกกำลังสองบวกลบหนึ่งยกกำลังสอง
c ยกกำลังสองเท่ากับห้ายกกำลังสองบวกด้วยลบหนึ่งยกกำลังสองจาก
ลบหนึ่ง ยกกำลังสอง สี่เท่ากับยี่สิบห้าบวกหนึ่ง
ห้ากับ บวกหนึ่งก็เท่ากับยี่สิบหก
กับ ยี่สิบ
นะคะ ดังนั้น c เดียวก็เท่ากับอะไรลูก
รูทยี่สิบหก
root ยี่สิบหกค่าตรงนี้คุณหนึ่งใส่ root ยี่สิบหกเก่งมากไปเริ่มเข้าใจแล้วน่ารักมากเลยอ่ะชอบชอบอ่ะพอได้ root c เท่ากับ root ยี่สิบหกแล้ว
อ่าเลย
ดังนั้นเราหา cosec theta ได้ไหมอ่ะตอบเลยนะ cosec theta เท่ากับ cosec ก็คือหนึ่งส่วนไซน์ใช่ไหมใช่ไหมคะอ่ะไซน์หนึ่งส่วนด้วยไซน์ไซน์มีค่าเท่าไหร่ลูกข้อนี้อ่ะไหนไหนขอเขียนไซน์หน่อยโน้ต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 ไซน์เซตาข้อนี้มีค่าเท่าไหร่พอเราได้สามเหลี่ยมครบแล้วไงเราได้สามเหลี่ยมครบแล้วไซน์มีค่าเท่าไหร่ลูกตอบเปิดไมค์ตอบ
ลบหนึ่ง ส่วน
เออ
รูทยี่สิบหก
หนึ่ง
ลบหนึ่ง root ลบหนึ่งส่วนด้วย root ยี่สิบหกใช่ไหมคะลบหนึ่งส่วนด้วย
รูทยี่สิบหก
root ยี่สิบหกดังนั้น cosec ของเราก็จะเท่ากับ
เท่ากับลบยี่สิบหก
ลบรูทยี่สิบหก
อ่ะหนึ่งส่วนกลับได้เลยนะนักเรียนถ้าเราเรารู้ค่าไซน์ตรงนี้เรากลับได้เลยนะคะก็จะได้เป็นอ่ะคุณหนึ่งทำให้ดูก็ได้อ่ะทำให้ดูถ้าใครรู้แล้วรู้มีคนตอบลบรูทยี่สิบหกแหละโอ
ลบรูทยี่สิบหก
หนูใช้โคเซกเท่ากับฉากส่วนข้ามได้ไหม
เค ได้ได้ได้ค่ะหนูก็อ่ะบางคนบอกว่าไม่เอาหนูเอาเท่ากับอะไรนะฉากส่วนด้วยข้ามเลยใช่ไหมแล้วเราไปดูรูปมันก็จะ
เข้าใจมากกว่า
อ่าได้ลูกอ่าอ่าอ่าเอาตามเอาตามดิวก็ได้อ่ะอ่าไม่เอาไม่เอาตรงนี้เปลี่ยนใหม่นะดิวบอกว่าหนูขอใช้ฉากส่วนข้ามได้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าหนูได้ได้ทุกตัวแล้วใช่ไหมลูกได้ตัวเลขทุกตัวแล้วหนูขอใช้ฉากส่วนข้ามเลยก็เป็นอะไรฉากส่วนข้ามตรงนี้หนูก็แทนค่าลงไปเลยใช่ไหมลูกก็กลายเป็นรูทยี่สิบหกส่วนด้วย ลบหนึ่งใช่ไหมคะก็ได้เท่ากับลบรูทยี่สิบหกได้ค่ะคิดได้เหมือนกันได้ทั้งโอเค
ลบรูทยี่สิบหก
เก่งมากขอเข้าใจไหมคะ อ่ะข้อสี่ไปแล้วนะเมื่อกี้มีใครบ้างได้ยินเสียงปลายฟ้าได้ยินเสียงดิวมีใครอีกที่ตอบลบยี่รูทยี่สิบหกลูก
ผมครับ
ผมครับ
ผมครับคือผมครับคือจือใช่ไหม
เรียนครับ ครับผม
จือจือแล้วใครอีกครับ
บุ๊คครับ บุ๊คครับ
บุ๊กนะครับบุ๊กบุ๊กแล้วมีใครตอบอีกลูก มีอีกไหม มีสี่คนเนาะ โอเคเข้าใจแล้วนะผ่านนะ ง่ายไหมพอเข้าใจแล้วง่ายไหมคะ ได้เนาะ บุญเส้นได้ไหมคะบุญเส้น บุญเส้นอยู่ไหมได้ไหมลูก
นิดนึงครูหนึ่ง
คลิปนี้นะคะครูฝากไว้สองข้อนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจก็ทบทวนได้เรื่อยๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ